เฮ้ยโอ้พัดลมตัวนี้มันยังไงเนี่ยน้อง
อ๋อตัวนี้จะเป็นพัดลมไร้สายครับ ก็คือตัวเนี้ยใช้งานก็คือใช้เป็นแบตเตอรี่
ครับ
ก็คือไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟอะไรพวกเนี้ยก็คือตัวตัวแบตเตอรี่พวกนี้นะครับ
ว้าว
สามารถถอดเป็นแบตเตอรี่ออกมาได้
อ่ะ เฮ้ย
เราสามารถถอดออกไปชาร์จได้
อ่ะฮะปึ๊บ
ตัวพัดลมนะครับจะเปิดได้เป็นสามระบบนะครับ
ครับ
ก็คือสามารถระดับ low แล้วก็ medium แล้วก็ระดับ
ครับ
high
ฮะ
ส่วนวัสดุข้างหลังนะครับ ก็จะสามารถ
อ่ะยังไง
ปรับออกมายื่นมาได้ในการที่เอาไปเกาะอะไรพวกนี้ครับผมว่าวัสดุที่เป็นไม้หรือเป็นเหล็กอะไรพวกนี้สามารถห้อยได้
ครับ โอ้
ตัวคอก็สามารถว่า
เอาปรับได้
ปรับได้ครับปรับได้หลายแบบระบบพวกนี้ครับ
โอ้ อายุการใช้งาน
อายุการใช้งานนะครับ ก็คือพวกเนี้ยสูงมากครับอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้เลย อยู่ที่ว่าการรักษาการใช้งาน
นี่
สามารถทนทนทานต่องานที่เป็นงานช่างได้เลย เพราะว่าวัสดุสามารถทำงานคืองานงานช่างหรืองานที่เป็นตั้งแคมป์หรืองานออกแบบงานข้างนอกอะไรพวกเนี้ย
ครับ ว้าว
ได้ ก็คือเป็นพัดลมที่สามารถใช้งาน ดี ไอ วาย ข้างนอกได้เลย
นี่ครับ เพราะฉะนั้น